สวัสดีนะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงใหญ่เบอร์สิบสี่นะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาจัดโปรกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราจัดโปรเป็นชุดต้นไม้ที่ไม่สวยนะคะ ต้นไม้ที่ไม่สวย ต้นไม้ที่แบบว่าโละขายไปเสร็จแล้วนะคะ ชุดนู้นต้นไม้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะคะ ก็จัดลดชุดโปรไปแรกๆก็หกสิบบาท ลดลงมาห้าสิบ สี่สิบนะคะ ก็ลดลงไปให้ลูกค้าเรื่อยๆ ตามลักษณะของต้นไม้ ตามสภาพของต้นไม้นะคะ ชุดนู้นหมดไปแล้วนะคะ ชุดโละไม่สวย วันนี้ดาวมาจัดโปรชุดสวยกันบ้างนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาจัดโปรเป็นชุดสวย เป็นต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงเบอร์สิบสี่นะคะ วันนี้ก็จะจัดโปรเป็นเซตไปเลยนะคะ จัดโปรแบบราคาคุ้มค่า คุ้มราคาให้ลูกค้าเลยนะคะ ชุดนี้จำนวน สามพัน ต้นนะคะ จัดโปรกัน อ่า เดี๋ยวแจ้ง อ่า ยาวลิ้นจี่ลักษณะต้นไม้ก่อนนะคะ ลักษณะก็คือเป็นทรงกระโดงทุกต้นนะคะ กระโดงไซส์ประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรกว่าทุกต้นเลย ไซส์ถุงประมาณนี้นะคะ ถุงเบอร์สิบสี่โคนต้นอวบมากนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์แบบสวยมากเลยชุดนี้นะคะ เป็นต้นหัว หัวล้วนๆ หัวแบบโคนต้นอวบสวยมาก ดูลักษณะลำต้นนะคะ สวยทุกต้นเลยนะคะ ชุดนี้สวยทุกต้นเลย ก็คือชุดที่สวยก็จะบอกว่าสวยไม่สวยก็จะแจ้งว่าไม่สวยนะคะ อ่า ตามความเป็นจริงเลยดูนะคะ ต้นไม้สวยมากชุดนี้นะคะ ดูโคนต้นนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์เลย ยาวลิ้นจี่กระโดงนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่า ระบบยอด ระบบรากแข็งแรงมาก ชุดนี้ยังไม่ได้เปิดขาย วันนี้เปิดวันแรกด้วยนะคะ เปิดวันแรกก็คิดว่าเปิดเสร็จวันนี้ก็ให้ขายหมดเลยนะคะ เราก็จะได้จะส่งเลยในวันถัดไปนะคะ ชุดนี้ดาวก็จะมาเปิดราคาปกติชุดนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ ชุดโปรลดทั้งทีมันต้องลดแบบว่าให้ลดจริงๆนะคะ มันจะได้คุ้มค่าคุ้มราคากับลูกค้านะคะ ชุดนี้ หกสิบ ต้นขายเป็นเซ็ต หกสิบ ต้น รวมส่งแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หกสิบ ต้นราคารวมส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์นะคะ แค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคาปกติต้นละ ห้าร้อย บาท หกห้าสามสิบ นะคะ อ่า หกหกสามสิบหก ลูกค้าสั่งซื้อ หกสิบ ต้นเนี่ย อยู่ที่ราคา สองหมื่น สามหมื่นหกพัน บาท ไม่รวมส่ง รวมส่งเหมากรงไปรษณีย์ หกสิบ ต้น หนึ่งกรงนะคะ หนึ่งกรงค่าส่งกรงละ สองพันสองร้อย บาท ก็จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะคะ สามหมื่นแปดร้อย อ่า สามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ถ้า อ่า เป็นราคาปกตินะคะ อ่า ต้นละ ห้าร้อย บาท ค่าส่ง อ่า เหมากรงไปรษณีย์ สองพันสองร้อย บาท หนึ่งกรงใส่ได้ หกสิบ ต้น รวมส่งก็จะตกอยู่ที่ สามหมื่ แปดพันสองร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์ชุดสวย ราคาปกติต้นละ ห้าร้อย บาท วันนี้มาลดชุดโปร แต่เราจะขายเป็นเซตนะคะ ขายเป็นกล่อง อ่า ลูกค้าสั่งซื้อหนึ่งกล่อง ราคารวมส่งแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตกต้นละไม่ถึง สามร้อย บาทนะคะ ชุดนี้รวมส่งแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าสนใจสั่งซื้อ ต้นพันธุ์ชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์สิบสี่นะคะ อ่า แจ้งได้เลยว่าต้องการชุดโปรลดรวมส่ง หกสิบ ต้น หนึ่งกล่องราคา สองหมื่น บาทนะคะ ก็มาเฉลี่ยดูแล้วนะคะ ตกต้นละ สองร้อย กว่าบาทเองนะคะ ชุดนี้ถุงไซส์ใหญ่เบอร์สิบสี่ รวมส่งแค่ อ่า สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ราคาต้นละตก สองร้อย กว่าบาทเองนะคะ เราขายเป็นกล่องนะคะ กล่องละรวมส่ง สองหมื่น บาทนะคะ สองหมื่น บาท ก็ตกต้นละ สองร้อย กว่าบาท รวมส่ง อ่า ลดคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ แค่ สามหมื่น ต้น สามพัน ต้นเท่านั้นนะคะ สามพัน ต้นเท่านั้น จะขายแบบนี้นะคะ แค่ สามพัน ต้น ก็คือ อ่า ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อตามที่แจ้งเลย หนึ่งกล่อง สองหมื่น บาท ต้องการยาวลิ้นจี่ชุดโปร หนึ่งกล่อง สองหมื่น บาท แบบเนี้ย น้องแอดมินเขาก็จะ อ่า ส่งรายละเอียดให้นะคะ ลูกค้าโอนเงินส่งสลิปพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลูกค้าก็จะได้รับต้นไม้ไปหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องก็คือ หกสิบ ต้น จ่ายแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ต้นไม้สวยมาก สวยทุกต้น ไม่มีต้นไหนไม่สวยนะคะ ชุดนี้ หลังจากที่เราขายกรงต้นไม่สวยไปแล้วนะคะ ลดโปรไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะขายต้นสวยบ้าง ดูต้นทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่มแบบโตมากสวยมากเลย โคนต้นแบบอ้วนมากสวยมากนะคะ สวยก็จะแจ้งว่าสวย ไม่สวยก็จะแจ้งว่าไม่สวย ลูกค้าสนใจรับก็รับ ไม่สนใจรับก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราต้องบอกตามความเป็นจริง บอกต้นไม้ให้ตรงปก ลูกค้ารับของไปแล้วจะได้ไม่เสียความรู้สึก จะได้ไม่ อ่า มีปัญหานะคะ บางทีแจ้งไปว่าสวยแต่ได้รับไม่สวยมันก็จะมีปัญหาอีกนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่สวยมาก ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์มาก โคนต้นอวบมาก อ้วนมาก เราขายลดชุดโปรกล่องนะคะ ขายเป็นกล่องนะคะ หนึ่งกล่อง สองหมื่น บาท ถ้ารับสองกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น สี่หมื่น บาทนะคะ สองกล่อง สี่หมื่น บาท ลูกค้าจะได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น แค่ สี่หมื่น บาท จาก เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะคะ อ่า ราคาปกติก็คือ สองกล่อง เจ็ดหมื่น กว่า ก็จ่ายแค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาปกติ อ่า สามหมื่นแปดพัน บาท สามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งกล่อง ตอนนี้ลูกค้ารับจ่ายแค่ สองหมื่น บาทต่อหนึ่งกล่องจะได้ไป หกสิบ ต้นนะคะ ต้นสวยแข็งแรงสมบูรณ์เลย ให้ดูโคนต้นนะคะ อันนี้คือโคนต้นนะคะ โคนต้นของต้นไม้เลยนะคะ นี่โคนต้น ดูลักษณะโคนแต่ละโคนนะคะ แต่ละต้นนะคะ ไซส์ถุงแข็งแรงสมบูรณ์ดูถุงนะคะ ลักษณะลำต้นแข็งแรงมากเลย พร้อมปลูกนะคะ เอาไปกรีดถุงถอดถุงปลูกได้เลย ดูโคนต้นนะคะ ดูการเสียบยอดของเราสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะ ดูลักษณะลำต้นทรงพุ่มนะคะเนี่ยแข็งแรงทุกต้นเลย ต้นไหนไม่สวยเราไม่ใส่นะคะ แต่เราจะคัดต้นไม้ออกเลยนะคะ ตรงนี้เลย แค่ สามพัน ต้นเท่านั้น กล่องละกล่องละ สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจะรับหนึ่งกล่องโอนเงินส่งสลิปมาแค่ สองหมื่น บาท พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลูกค้ารับสองกล่องโอนเงินส่งสลิปมาอ่า สี่หมื่น บาท ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ขายกันแบบรวดเร็ว ขายกันแบบอ่าขายกันแบบจริงจังเร่งรีบนะคะ คือเราขายแบบว่าอ่าลดชุดโปรโละนะคะ ชุดโปรนะคะ ชุดโปรโละชุดนี้นะคะอ่าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลงคลิปปุ๊บเดี๋ยวต้นไม้หมดไม่เกินวันนี้แน่นอนนะคะ ถ้าช้าหมดนะคะ ลูกค้าที่ต้องการก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ รับกี่กล่องแจ้งได้เลย ยาวลิ้นจี่ชุดโปร หกสิบ ต้น หนึ่งกล่อง สองหมื่น บาท แจ้งแบบนี้เลยเข้ามาทางไลน์นะคะ เข้าช้าหมดนะคะ เข้าช้าหมดดูแล้วอย่า อย่ารอช้านะคะ ถูกใจต้นไม้ก็สั่งซื้อได้เลย ไม่ถูกใจก็ดูคลิปแล้วผ่านไปได้เลยนะคะ ถ้ายังไงดูคลิปแล้วรบกวนช่วยกดไลค์ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ เราจะได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปให้ชมกันอีกนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ลดชุดโปรชุดไซส์สวยนะคะ ไซส์สวย เอาวันนี้เป็นสวยสวยจริงๆ สวยมาก สมบูรณ์มากนะคะ ไม่มีที่ไม่สวย ไม่มีที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ที่ลงไป โคนต้นลักษณะลำต้นนะคะ เนี่ยดูนะคะ ทุกต้นเลยเราจะคัดเน้นแบบสวยนะคะ เนี่ยอ่าจำหน่ายกันแค่ สามพัน ต้นนะคะ สามพัน ต้นลูกค้าก็ตอนนี้เอ่อดาวยังไม่ได้หารนะคะว่า สามพัน ต้นน่ะหาร หกสิบอ่ะ มันจะได้กี่กล่องนะคะ แต่ลูกค้าที่ต้องการชุดนี้นะคะ ก็คืออ่าอ่าเข้ามาทางไลน์ได้เลยหนึ่งกล่องโอนเงิน สองหมื่น บาท ยาวลิ้นจี่หนึ่งกล่อง แล้วก็ส่งสลิปพร้อมชื่อที่อยู่ สองหมื่น บาทเข้ามาได้เลย ทางร้านเราก็จะจะส่งต้นไม้ไปให้นะคะ น่าจะจะส่งเป็นวันพุธนะคะ ชุดนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คิวส่งกล่องเต็มนะคะวันนี้คิวส่งกล่องเต็มรับออเดอร์วันนี้คืนนี้พรุ่งนี้นะคะ ในชุดนี้ถ้าหมดก่อนก็หมดนะคะ แต่ถ้าไม่หมดก็รับคืนนี้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน วันพุธเราเร่งจะส่งเลยทุกๆท่านนะคะ โอนเงินส่งสลิปพร้อมชื่อที่อยู่หนึ่งกล่อง ยาวลิ้นจี่กระโดงถุงเบอร์สิบสี่นะคะหกสิบต้น โอนเงิน สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ยาวลิ้นจี่ไปหกสิบต้นต่อหนึ่งกล่อง จ่ายเงินแค่ สองหมื่น บาท รวมค่าส่งเรียบร้อยอยู่ในนี้แล้วนะคะ ลูกค้าไปรับต้นไม้ที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านได้เลยนะคะ แจ้งนิดนึงนะคะ ส่งชุดนี้รับไปรษณีย์ใกล้บ้านนะคะ ราคา สองหมื่น บาท แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการอ่าส่งถึงบ้าน ต้องมีอ่ามาคุยกับน้องแอดมินนะคะ ชุดนี้ส่งถึงบ้านมันต้องเพิ่มค่าส่งนะคะ ส่งถึงบ้านราคาจะแพงกว่า ต่ออ่าการจะส่งรับไปรษณีย์ใกล้บ้าน สองพันสองร้อย บาท รับไปรษณีย์ใกล้บ้านนะคะอ่าอันนี้โปรแค่ รับไปรษณีย์ใกล้บ้านหนึ่งกล่อง สองพันสองร้อย บาทนะคะ แต่เราคิดแค่ สองพัน บาท ก็คือหนึ่งกล่อง สองหมื่น บาท รวมส่งเรียบร้อย รับไปรษณีย์ใกล้บ้านนะคะ โอนเงินอ่าแล้วก็ส่งที่อยู่ส่งสลิปได้เลยนะคะอ่าไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ไม่มีบริการเก็บปลายทางเพราะมันมีปัญหาหลายอย่างยุ่งยากนะคะ ไม่มีเวลาเช็คยอดด้วยเราต้องขายจำนวนเยอะทุกๆวันนะคะ ชุดนี้สวยมากดูระบบยอดที่แตกนะคะ แตกยอดแบบสวยพุ่งทุกต้นนะคะ ดูนะคะสวยมากเลย แตกยอดสวยมากโคนต้นแบบอ้วนมากอวบมากไซส์หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่า